คำถามเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ เรื่องระบบหายใจ EP 6 อวัยวะใดช่วยควบคุมอัตราการหายใจของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สมองส่วนเมดัลลา การที่คนเราสามารถกั้นหายใจได้ในระยะเวลาหนึ่ง เกิดจากการสั่งการของสมองส่วนใด ซีรีบรัม สารเคมีใดที่มีผลต่อการหายใจ ฮีโมโกลบิน คาร์บอนไดออกไซด์ ออกซิเจน แก๊สใดสามารถจับกับธาตุเหล็กในโมเลกุลของฮีโมโกลบินของเม็ดเลือดแดงคนได้ ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนมอนอกไซด์ ทำไมแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จึงจำเป็นต้องถูกลำเลียงออกจากร่างกาย เพราะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นผลที่เกิดจากการเผาผลาญของสารอาหาร